งอมจริงๆอ่ะมาสรุปหัวข้อข่าว อ่าฝรั่งสวีเดนอีกรอบเนาะมันก็มีแนวคิดข้อคิดนะคะหลายคนบอกว่าโอ้ยอยากเจอคนดีเนาะอยากเจอคนจริงใจแต่พี่ หรือว่าป้าหาจังก็ยังไม่เจอนะคะ อืมแล้วก็อีกข้อหนึ่งเนาะ ที่บอกว่า เรื่องข่าวที่มันเกิดขึ้นทำให้เสียชื่อคนไทยเรา นะคะ หมดเลยแล้วจะทำให้ผู้หญิงไทยหาผัวฝรั่งยากอีกอันนี้ก็ถูกนะคะอ่ะมาย้อนทีละข้อนะคะเอออยากเจอคนจริง วันนี้ถึงยังไม่เจอก็ต้องให้ตั้งใจหาอย่าหยุดถ้าอยากได้นะเออมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราหรือคู่ของเรานะคะเนาะขอเป็นกำลังใจและคำว่าเสียชื่อผู้หญิงไทยจริงอันนี้เห็นด้วยแต่เนาะคนดีคนชั่ว เนาะมีอยู่ทุกประเทศ บางทีเราต้องคิดว่า มันมีอยู่ทั่วมันมีเหมือนกัน เราต้องคิดว่าถ้าชีวิต และคู่เรามันจะได้ผัวฝรั่ง ยังไงเราก็ได้นี่มันคือตัวเราและการหาสามีของเราและเราก็ไม่ได้คิดที่จะหลอกใครตั้งใจค่ะจีบสาวในเอคุยหนุ่มในออนไลน์เนาะ หายจริงหนึ่งอย่ามีผัวสองอย่าทำผิดใครนะคะเออ จะได้เจอคนจริงแล้วจะได้ไปข้างหน้าได้ ข้อความนี้นะเรื่องราวนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าวิกฤตคือโอกาสบางทีมันอาจจะเป็นดวงโชคดีของฝ่ายฝรั่งก็ได้ที่ อืมไม่ต้องได้ผู้หญิงคนนี้มานะคะเออเนาะ ไม่ต้องได้ผู้หญิงคนนี้มาจริงอยู่เสียความรู้สึก แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ดวงมันจะโผล่นะคะ <laughs> มันก็โผล่ออกมาอย่างนี้แหละเนาะสุดท้ายเห็นไหมกรรมตามทันกรรมตามจรวดนะเดี๋ยวนี้ เออ สามเดือน มิถุนาคุยกันกรกฎาวางแผนส่งเงินส่งเงินอู้ยเจอตัวจริงรักแท้ นะคะ สิงหากลับไปเนาะ ยี่สิบเก้าผูกแขน <laughs> วันที่สามหย่ากับผัว นะฮะเมื่อวานวันที่เท่าไหร่วันที่เก้า วันที่แปดนะฮะ ขึ้นรายการ ทีวี ถกเถียง สรุปจ่ายเงินสี่แสนไม่ได้บวกแค่เงินส่ง นี่แหละค่ะนะคะอยากให้ทุกคนพินิจพิจารณาคำว่าหลอกถ้าเราเจอเราก็เจ็บเนาะถ้าเขาเจอเนาะมันก็เจ็บแต่หนึ่งสิ่งสำคัญว่ามันไม่ได้หลอกกันง่ายๆนะคะเงินมีที่มาที่ไป และฝรั่งก็ฉลาดขึ้นเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่า หญิงไทยอย่าคิดแบบง่ายๆอย่าคิดหลอกฝรั่ง เออแล้วเขาจะไม่เอาเรื่องนะคะอ่า อีกข้อนึงคือฝรั่ง ก็เห็นเป็นแบบอย่างหลอกฉันสิเอาสิท้าทายฉันสิ เดี๋ยวฉันก็จะไปแจ้ง เพจสายไหมหรือกฎหมายไทยเพื่อช่วยเหลือ ตีเงินได้เพิ่มกับคุ้มค่าได้เที่ยวฟรีนะคะแต่มันก็เสียความรู้สึกละเนาะเอ่อเกิดแบบแล้วนี่มองในมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ มึนๆวันนี้ รีดผ้าลูกชายนี่เสื้อผ้าลูกชายนะคะเก็บเอามาซัก เลือกเป็นรุ่นๆของ อ่า ลูกน้องสาว เด็กที่เนี่ยเสื้อผ้าเขาเยอะเขาใส่สะอาดสะอง นะคะเวลาเขาเก็บมาให้เราก็มาเลือกสวยๆเก็บไว้ให้ลูกใส่เห็นไหม ไม่มีช้ำนะคะจากตู้ ใส่กล่องไว้นานเราก็เอาออกมาเลือกเป็นรุ่นๆมีแต่กางเกงที่จะต้องได้ซื้อสำหรับเสื้อนี่หายห่วงเลยเสื้อยืดนะคะ เสื้อปูนเสื้อหนาเราก็ซื้อเสริมเติม อันนี้ไซส์ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบหกสิบหกสิบสี่ เป็นหนุ่มแล้วฝรั่งน้อยบ้านนี้ เสื้อผ้าตุ๊กตาตุ๊กตูนไม่เอาแล้วเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ อาการมึนๆ